ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ กับผมธีรัจชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหรือเดิมคือพรรคอนาคตใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับ เกี่ยวกับพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงิน แก่ผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหตุผลที่ต้องมีพระราชกำหนดฉบับนี้เราพอฟังได้ ก็เพราะว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และเป็นแหล่งจ้างงานที่สำคัญ เราจะทิ้งกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้ เพราะหัวใจนอกจากธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางเป็นตัวเชื่อมและเป็นการจ้างงานให้ประเทศทั้งประเทศ ถ้าธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมล้มไปหมายความว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นสะเทือน ถ้าพระราชกำหนดฉบับนี้ ไม่สามารถช่วยเหลือ กลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนั่นหมายความว่าแรงงานอีกประมาณอย่างน้อย สิบสอง ล้านคนจะต้องตกงานหมายความว่าความล่มสลายของระบบเศรษฐกิจระดับกลางประเทศก็จะล่มสลายสะเทือนทั้งประเทศ เรามาดูว่า เนื้อหาของพระราชกำหนดฉบับนี้สามารถช่วยได้จริงหรือว่าเบี่ยงเบนไปทางอื่น ขอเรียนครับช่วยได้จริงหรือว่าเบี่ยงเบนไปทางอื่นไปช่วยกลุ่มทุนกันแน่ ท่านประธานที่เคารพครับเนื้อหาโดยภาพรวมของพระราชกำหนดฉบับนี้คือการที่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินหรือธนาคารทั่วไปนะครับในวงเงิน ห้าแสนล้านบาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ให้สถาบันการเงินปล่อยให้กับ เอส เอ็ม อี ในอัตราร้อยละสองยกเว้นดอกเบี้ยหกเดือนใช้คืนสองปีให้กู้เฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่มีสินเชื่อกับธนาคาร แต่ละแห่งไม่เกินห้าร้อยล้านบาทใช้คำว่าสินเชื่อแต่ละแห่งไม่เกินห้าร้อยล้านบาท โดยคิดยอดหนี้ณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสอง ตรงใช้ยอดหนี้ห้าร้อยล้านบาทดูให้ดีผมขีดเส้นใต้สามร้อยห้าสิบเส้น และ อีกทั้งยังให้มีการประกันเงินกู้สถาบันการเงินร้อยละเจ็ดสิบของยอดเงินกู้ไม่เกินห้าสิบล้านและร้อยละหกสิบของยอดเงินกู้ที่เกินห้าสิบล้านหักหลักทรัพย์ค้ำประกันเอาละนี่คือตัวสาระสำคัญนะฮะเป็นหลักๆยังมีรายละเอียดอยู่บางควร เราดูผีเผินผิวเผินนะครับเหมือนว่าโอ้โหรัฐบาลตรงนี้ ต้องการเจตนาใช้เวลาความรวดเร็วออกพระราชกำหนดมา ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ได้อย่างแน่เลย แต่ผมดูละเอียดแล้ว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ยังไงครับ ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่ นั่นก็คือปัญหาแรกคือ เอส เอ็ม อี ตัวจริง ไม่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เท่าที่ควรน้อยมากที่จะได้รับ แต่ผู้ได้รับประโยชน์ตัวจริงคือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี แต่ถูกกำหนดนิยามให้มีสิทธิ์ในการ รับ ได้รับการกู้ร้อยละสองดอกเบี้ยเงินถูก มันไม่ตรงเป้าหมายในการแก้ปัญหา เอส เอ็ม อี ครับ เรามาดูคำนิยามก่อนแรกๆจะถึงตรงนั้นว่าเป็นยังไงผมจะชี้เห็นทีละเปาะทีละเปาะครับ นิยามจากกฎกระทรวงและประกาศสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเขากำหนดอย่างนี้นะครับนิยามของ เอส เอ็ม อี คือหนึ่ง วิสาหกิจขนาดย่อยหมายถึงมีการจ้างงานไม่เกินห้าคน รายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีหนึ่งล้านบาทแปดเองนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี วิสาหกิจขนาดย่อมหมายถึงมีการจ้างงานไม่เกินห้าสิบคน มีรายได้ไม่เกินร้อยล้านบาทต่อปี และ วิสาหกิจขนาดกลางมีการจ้างงานไม่เกินสองร้อยคน รายได้ไม่เกินห้าร้อยล้านบาทต่อปีห้าร้อยล้านนะครับท่านประธานครับหลักเกณฑ์ของ เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่หน่วยงานหลักของประเทศ กำหนดไว้ก็มีสององค์ประกอบก็คือหนึ่งมีการจ้างงานและสองมีระดับรายได้ ไม่ใช่หนี้คงค้างนะครับ แต่สำหรับพระราชกำหนดฉบับนี้ระบุไว้ว่า เอส เอ็ม อี คือ วิสาหกิจที่มีวงสินเชื่อกับสถาบันการเงินแต่ละแห่งไม่เกินห้าร้อยล้านบาท สินเชื่อไม่เกินห้าร้อยล้านบาทการจ้างงานหรือระดับรายได้นั่นมันตะมันไม่มีการจ้างงานไม่มีนะครับระดับรายได้กับสินเชื่อมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตรงนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่า บริษัทที่มีรายได้ หนึ่งพัน ล้าน สองพัน ล้าน ห้าพัน ล้านหรือหมื่นล้านถ้ามี สินเชื่อห้าร้อยล้านบาท สามารถกู้ดอกเบี้ยราคาถูก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งหมด อันนี้มัน เอส เอ็ม อี ตรงไหนครับ ในภาษากฎหมายผมได้กฎหมายนะครับเขาบอกกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา เจตนาของผู้ออกกฎหมายนี้เจตนาที่จะให้กระจายไปยังทุนใหญ่ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี โดยตรงครับ แล้วไอ้ที่เขียนว่า แต่ละแห่งด้วย ประกาศธนาคารไทยบอกว่าแต่ละแห่งแต่ละแห่งคือ แห่งละไม่เกินห้าร้อยถ้าสามแห่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน อันนี้กู้ได้นะครับ เฮ้ย มันจะช่วย เอส เอ็ม อี ขนาดกลางขนาดย่อมได้อย่างไร ยังไม่รวมบริษัทที่มีบริษัทลูกหลายๆบริษัทและแห่งละร้อยล้านสองร้อยล้านสามารถเข้ากู้ได้หมด ผมคิดดูว่าเอ๊ะนี่เป็นการสมคบระหว่างนายทุนขนาดใหญ่กับธนาคารร่วมกับรัฐบาลหรือเปล่าที่ผมคิดนะครับ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับไปเปิดโอกาสให้คนอย่างนี้ทำไม ทำไมไม่เปิดโอกาสให้กลุ่มคนที่จ้างงานไม่เกินห้าคน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทจ้างเงินไม่เกินห้าสิบคน รายได้ไม่เกินร้อย ล้านบาทต่อปีไม่เอากลุ่มนั้นแหละครับ แล้วไม่บอกเลยนะครับว่าขีดแบ่งแบ่งจำนวนว่าไอ้กลุ่มเล็กกลุ่มย่อยเท่าไหร่กลุ่มใหญ่เท่าไหร่เปิดกว้างฟรีสไตล์มันเปิดให้ธนาคารที่เอาเงินดอกเบี้ยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปปล่อยกู้นั้นตามอำเภอใจ ตามอำเภอใจนะครับ มันไม่ใช่ว่าไปปล่อยกู้ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรบอกเลยนะครับ มันเอื้อต่อกลุ่มทุนขนาดใหญ่ชัดๆ และกลุ่มทุนใหญ่ถ้าไม่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ทำไมครับดอกเบี้ยปกติ การกู้ยืมเงินก็คือ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ตีว่าประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่วนต่างเหล่านี้ มีส่วนต่างเหล่านี้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทหรือขนาดใหญ่ที่เป็นลูกหนี้ชั้นดีธนาคารจะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุด และเอาเงินไปใช้ได้มากที่สุด อ่ะเรามาดูนิดหนึ่งครับนะฮะดังนั้นนะครับโอกาสที่ เอส เอ็ม อี ตัวจริง ไม่มีโอกาสได้รับ ประการต่อมาคือพระราชกำหนดนี้ยังให้กู้ เอส เอ็ม อี ที่มีสินเชื่อกับธนาคารการสถาบันการเงินเท่านั้น เอาล่ะตรงนี้คืออะไรครับ ยอด เอ่อคนที่ไม่มีเงินกู้ คือไม่มีสินเชื่อคนที่ไม่มีหลักประกัน เหล่านี้ถูกตัดคนที่เป็นหนี้เสียอันนี้ถูกตัดหมดไม่มีทาง เรามาดูยอดของ เอส เอ็ม อี ของประเทศเรามีประมาณสามล้านราย สามล้านรายนั้นเป็นที่มีสินเชื่อกับธนาคารรัฐธนาคารพาณิชย์ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านราย แต่อีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านรายไม่มีสินเชื่อเพราะเขาเป็นธุรกิจขนาดเล็กเช่นร้านขายกาแฟริมทางรีสอร์ทเล็กๆบริษัทจัดรถทัวร์นะครับไม่มีหลักประกันในการไปวางทับจู้ในการกู้ยืมเงินจึงไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ก่อนหน้านี้และถูกมาตรการรัฐบาลปิดเมือง เขาไม่สามารถขายของได้ไม่สามารถขายโรงแรมได้ไม่สามารถจัดทัวร์ได้ เขาเดือดร้อนเขาตายเพราะนโยบายรัฐบาล แต่รัฐบาลไปเอื้อต่อกลุ่มทุนใหญ่ มันเป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เอส เอ็ม อี ของผมไหมครับ และเป็นธรรมกับลูกจ้างอีกประมาณสิบสองล้านคนหรือไม่ ท่านประธานผมบอกท่านประธานผ่านยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ามันใช่หรือไม่ ในการออกพรกฉบับนี้เร่งด่วนขนาดนี้โดยไม่ให้สภาตรวจสอบแต่ต้น ท่านประธานครับ ตรงนี้คือการขีดคนหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนรายออกไปไม่ให้มีสิทธิ์กู้ มาดูครับ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือการกู้ยืมเงินต้องกู้วงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบของยอดเงินกู้ณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมมุติว่า เอส เอ็ม อี มีหนี้หนึ่งล้านบาท กู้ได้ สองแสน มีลูกจ้างสิบคนถามว่าจะไปได้กี่น้ำ ไอ้วงขนาดนี้จะไปได้กี่น้ำมันไปไม่รอด แต่ถ้าเกิดบริษัทขนาดใหญ่มีหนี้ห้าร้อยล้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยล้านเขาสามารถไปทำอะไรได้หมด นี่คือการออก พระราชกำหนด มีกลฉ้อฉลหรือมีวาระซ่อนเร้นหรือไม่เพื่ออื้อต่อทุนใหญ่หรือไม่ ต่อมาก็คือ ไม่มีการผ่อนเกณฑ์ใช้หลักเกณฑ์ปกติ นะครับ คือจะอู้ต้องจะกู้ต้องมี หลักทรัพย์ค้ำประกัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนรายไม่มีอยู่แล้ว อีก หนึ่งจุดเก้า ล้านรายไม่รู้กี่คนก็ไม่มีอีก บุคคลเหล่านี้จะถูกตัดออกจากการเข้าจะเหลือเพียงไม่กี่รายเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสได้รับสินเชื่อ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นก็มีกลุ่มคนส่วนน้อยผมเชื่อว่ามีไม่กี่แสนไม่กี่หมื่นรายไม่กี่แสนรายที่สามารถมีหลักทรัพย์และเข้าไปช่วยได้และยิ่งเป็น หนี้ เอ็น พี แอล นี่ถูกตัดจากระบบตั้งแต่แรกพอกรอกใบสมัครไปปุ๊บขอกู้ปุ๊บเด้งขึ้นทันทีอดเลย เมื่อเป็นอย่างนี้คนคนที่จะรับก็คือกลุ่มทุนขนาดใหญ่และกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีสภาพดีเป็นสินเชื่อระดับชั้นดีเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้ มันแก้ปัญหา ขาดสภาพคล่องมันแก้ปัญหาการจ้างงานของ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมตรงไหนครับ มันถูกตัดขาดเกือบหมดแล้ว ถ้าเราเป็นธนาคาร ถามว่าธนาคาร ธนาคารคือหน่วยธุรกิจครับสถาบันการเงินหน่วยธุรกิจ ของเขาจุดยืนวัตถุประสงค์คือ กำไรสูงสุด ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดของสังคมนะครับ ดังนั้นการจะเลือกให้กู้ตามหลักเกณฑ์ของพระราชกำหนดฉบับนี้ครับ ก็จะต้องเลือกลูกหนี้ชั้นดี เลือกที่มีหลักประกัน แน่นอนครับเพราะเขากันนั่นที่สำคัญ พระราชกำหนดฉบับนี้กำหนดให้ธนาคารแห่งประเทศไทยประกันหนี้ด้วยนะครับไม่เกินห้าสิบล้านประกันหนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกินห้าสิบล้านประกันหนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแทบไม่เสียอะไรธนาคารได้เปล่าเลย ปล่อยกู้พวกนี้ ธนาคารสถาบันการเงินนะครับไม่ต้องตรวจสอบเครดิตอะไรมีอยู่แล้วลูกหนี้ชั้นดีอยู่แล้วปล่อยได้เลยครับ ต้นทุนไม่ถึงสองบาทได้สองบาทเต็มๆครับไม่ต้องไปตรวจสภาพเครดิตอะไรทั้งหมดได้เต็มๆ ผมได้สอบถามบริษัทขนาดใหญ่หลายบริษัทได้คุยก่อนหน้าที่อภิปรายในวันนี้เขาก็บอกว่า ในส่วนของตัว มีธนาคารช่วงนี้ธนาคารโทรมาบ่อยเลยครับบอกว่าให้กู้ไหมเป็นลูกหนี้ชั้นดีนะครับกู้ไหมเขาบอกเขาเอาเขาว่าเอาไม่เอาครับเขาบอกว่าเอาหนึ่งเอาไป รีไฟแนนซ์ กำไรผลต่างดอกเบี้ย สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ได้มากสองเอาไปให้กู้ต่อ กู้ต่อได้ได้กำไรอีกสาม เอาไปเล่นหุ้นก็ยังกำไร นี่มันเอื้อต่อ เอส เอ็ม อี หรือเอื้อต่อในทุนครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งเหล่านี้มันยืนยันได้ชัดเจนว่า พระราชกำหนดฉบับนี้ไม่มีการเอื้อต่อกลุ่ม เอส เอ็ม อี อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเหมือนกับรัฐบาลจะรู้ว่าผมจะอภิปรายเรื่องนี้ชี้แจงประเด็นนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณากำหนด เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีได้มีมติครม.นะครับ เพื่อออกมาเพื่อเพิ่มช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้เหตุผลว่าอย่างทั่วถึงโดยจัดสรรวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทจากมติเดิมวันที่ เจ็ด เมษายน หกสาม มาบอกว่าให้เปิดโอกาสให้ เอส เอ็ม อี ที่ไม่มีสินเชื่อกับธนาคารไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันและ เอ็น พี แอล สามารถกู้ได้ โหดูแล้วเหมือนกับมามีการมาแก้ไขตรงนี้นะครับผมดูก็ทึ่งตอนแรก แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะเมื่อกี้เราถูกหลอกมาทิ้งแล้ว ดูลึกให้ไป หนึ่งหมื่น ล้าน เอส เอ็ม อี ที่ถูกกันออกไปไม่มีไม่มีสินเชื่อกับธนาคารเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนเอามาหารดูสิครับ หารกับ หนึ่งหมื่น ล้านได้เท่ากับ เก้าพันเก้าสิบ บาท ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบ บาทเอาไปทำอะไรครับ นี่คือสิ่งที่เราเหมือนกับรถผุทั้งคันแต่เอาไปปะผุแค่ฝ่ามือเดียวมันปิดหมดไหมครับ มันไม่มีทางปิดขัดได้เลยคือทำเหมือนก็ผมช่วยแล้ว แต่จริงเนื้อแท้หนุกเค้กก้อนใหญ่ไปอยู่ในทุนขนาดใหญ่ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับรัฐบาลทำไมถึงเอื้อกลุ่มทุนใหญ่ขนาดนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีผมฝากไปด้วยครับ เรามาดูอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือ มติที่รัฐบาลบอกว่าจะช่วย มติครม.จะช่วย หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับเนื้อแท้ที่เราดูแล้วนะครับนะครับมันไม่มีประกันเงินกู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดูตามสไลด์ไม่เกินนะครับไม่มีประกันเงินกู้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สามารถลูกหนี้ใหม่ได้แต่ลูกใหม่ลูกหนี้ใหม่ นั้นถ้าไม่มีประกันกู้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกหนี้ใหม่เป็น เอ็น พี แอล ถามว่าธนาคารพาณิชย์ที่ไหนจะให้ มันต่างกับพลกรนะครับเขามีประกันยอดหนี้เงินกู้ให้แก่สถาบันที่ปล่อยกู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในกู้ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้าน มันไม่เอื้อต่อการช่วยอะไรทั้งสิ้น นั่นคือออกมาแทบสูญเปล่าหรือไปก็ไม่ตรงเป้าเหมือนเดิม นี่คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งของการออกพระราชกำหนดนี้คือ ไม่มีนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องคิดเพื่อให้ เอส เอ็ม อี อยู่รอดคือการจ้างงานครับ ท่านประธานครับตัวเลข เอส เอ็ม อี ทั้งหมดในประเทศไทยมีจำนวน สามล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย มีการจ้างจ้างงานประมาณ สิบสอง ล้านคน นอกจากนี้ยังมี เอส เอ็ม อี และธุรกิจส่วนตัวไม่มีลูกจ้างอีกประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดสอง ล้านรายและที่ทำงานอยู่บ้านไม่ได้ค่าจ้างอีก ห้าจุดห้าหก ล้านราย รวมแล้วประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านราย ยอด เอส เอ็ม อี ผมไม่ว่ากัน สาม ล้านรายแต่ยอด สิบเอ็ด เอ้ย สิบสอง ล้านรายในการจ้างงานแต่ยอด สิบเอ็ดจุดแปด ล้านรายและยอดยอด ห้าจุดหก ล้านรายรวมประมาณ สิบเจ็ด ล้านรายของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่มีลูกจ้างกับทำธุรกิจอยู่บ้านควรกลุ่มเหล่านี้ มันมันย่อยกว่า เอส เอ็ม อี แต่พระราชกำหนดเหล่านี้ไม่ได้เขียนถึงให้เขาได้รับการเยียวยาครับ สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ แต่ไปเขียนขยายไปทางด้านบนนะครับด้านที่เขาอยู่รอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองเป็นกลุ่มทุนใหญ่มีสภาพคล่องดีแล้วให้ได้รับหมายความว่าไงท่านมองคนเล็กคนน้อยยังไงครับหรือมองแต่คนใหญ่คนโต เล็กๆไม่ใหญ่ๆตอบสนองทันทีอย่างนั้นหรือเปล่า เนื้อแท้พระราชกำหนดฉบับนี้เป็นอย่างนี้จริงๆครับ ท่านประธานครับเมื่อเป็นอย่างนี้พระราชกำหนด ฉบับนี้ ไม่ได้ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ตัวจริง และไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเหลือคนที่ มีสภาพเศรษฐกิจน้อยกว่าตัวจริง มาตรการช่วยเหลือเพื่อมา มา ปะผุนั้นก็ไม่สามารถช่วยได้จริง เอส เอ็ม อี อีกสามล้านรายมีโอกาสที่จะล้มไม่น้อยกว่าสองล้าน จะมีคนตกงานไม่น้อยกว่าสิบล้านคน มันหมายความว่า เอ่อ เอส เอ็ม อี ขนาดย่อยนะครับสองล้านหกนะครับ รายนะครับ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และขนาดย่อย ขนาดย่อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขนาดย่อมอีก สามแสนแปดหมื่นสี่พัน หรือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้มีโอกาสที่จะ ล้มหายตายจากไปจากระบบเศรษฐกิจประเทศไทย การล้มหายจากระบบเศรษฐกิจประเทศไทยนั้นก่อให้เกิดอะไรครับอย่างแรกคือตัวแรงงาน ผู้ที่เป็นแรงงาน จะต้องตกงาน ถูกลดชั่วโมงทำงานอาจจะอยู่ต่างจังหวัดถ้าอายุมากหน่อย การจะกลับมาทำงานในระบบยากอาจจะจ้างงานรายวัน เขามีครอบครัวมีลูกมีพ่อมีแม่ต้องดูถามว่าคนเหล่านี้อีกประมาณสิบกว่าล้านคนจะทำอย่างไร มองในส่วนของตัว สินทรัพย์ เอส เอ็ม อี รายหนึ่งบริษัทรายหนึ่งนะครับจะต้องมีคู่ค้ามีซัพพลายเออร์ ถ้าอันใดอันหนึ่งขาดหายไปนั่นเหมือนกับวงกร วงจรธุรกิจจะขาดหายเป็นลูกโซ่จะกระทบลูกโซ่จะล้มแล้วก็ล้มอีกเป็นเรื่องระนาดจากหนึ่งเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้าน นี่คือผลสะเทือนทางเศรษฐกิจทั้งประเทศ และเขาไม่ได้ล้มเองเพราะตัวเขา แต่ล้มเพราะนโยบายรัฐบาลปิดเมืองแต่ไม่รับผิดชอบเขายึดถือแต่เฉพาะมาตรการสาธารณสุขอย่างเดียวแต่ลืมมาตรการทางธุรกิจทางเศรษฐกิจ ทำลายค่าคนทั้งประเทศค่าธุรกิจทั้งประเทศ ต่อไปคือในเรื่องของตัวธนาคารเจ้าหนี้ เจ้าหนี้นี่จะต้องยึดล้มละลายไปขายทอดตลาดช่วงนี้ขายได้ไหมล่ะครับไม่มีคนซื้อ และแนวโน้มจะขายขาดทุนได้ นะครับไม่ขายได้กำไรหนี้ก็ได้น้อยแต่เอื้อต่อคนกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนรวยครับนายทุนขนาดใหญ่มีสภาพคล่องเขาสามารถมาช้อนซื้อสินทรัพย์ที่ดีๆราคาถูกเข้าไป เมื่อเป็นอย่างนี้เป็นไงครับ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในกลุ่มทุนโดยเฉพาะเราเหลื่อมล้ำอยู่แล้วเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นอีก รวยกระจุกจนกระจายจะยิ่งมากขึ้นอีกที่สำคัญคนชั้นกลางคือ เอส เอ็ม อี ระดับกลางนั้นถูกทำลายให้เป็นคนจนครับ ตัว เอส เอ็ม อี เองนะครับผู้ประกอบการนะครับจิตวิญญาณของผู้ประกอบการจะสูญหายไปความฝันจะสร้างให้อนาคตตัวเองธุรกิจตัวเองใหญ่โตหายไปกลายมาเป็นคนจน นี่คือผลสะเทือนของระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศ แล้วท่านทำอย่างนี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมได้ยังไงครับ ไปออกกฎหมายเอื้อกลุ่มทุนได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้ากลุ่มทุนช้อนซื้อทรัพย์สินที่เสีย ทั้งหมดไป อีกหน่อยจะเป็นเขาเรียกว่า แนวโน้มจะใช้อำนาจเหนือตลาดกำหนดราคาสินค้ากำหนดอะไรเหลือกลุ่มคนไม่กี่ตระกูลในประเทศนี้ เราต้องการให้ประเทศของเรานั้นเป็นอย่างนี้เหรอครับ มีคนรวยไม่กี่ตระกูล ครองประเทศกำหนดอะไรก็ได้ หรือเราต้องการให้ เอส เอ็ม อี นั้นเจริญเติบโตขึ้นไปทั่วทั้งประเทศมีการจ้างงานพ่อแม่พี่น้องผมมีการทำงานทุกหย่อมย่าอย่างน้อยยี่สิบเก้าคนไม่ยี่สิบเก้าล้านคนไม่ตกงาน ท่านประธานอยากได้คนแบบไหนแต่ทำไมรัฐบาลทำแบบนี้ ท่านประธานครับ ผมกล่าวข้ามต้นก็คือผมไม่เห็นว่า พระราชกำหนดฉบับนี้สามารถช่วยชีวิต เอส เอ็ม อี ได้เลย มีแต่ซ้ำเติม ให้หายไป การแบ่งประเภท เอส เอ็ม อี ก็ไม่มีการแบ่งว่าสมมติว่า สองแสนห้าละ ห้าแสน แบ่ง สองแสน ให้กับระดับย่อยระดับย่อมได้ไหมไม่มีการ มาตรการช่วยเหลือก็ไม่ใช่ แล้วพระราชกำหนดฉบับนี้จะให้ผม รับรองได้ยังไงครับ ผมว่ารัฐบาลกลับไปทบทวนนะครับใส่ใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านนายกอาจไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาเดินหาเสียงแบบผมเพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบผมไม่เดินเข้าชุมชนแบบกับผมไม่ได้เห็นปัญหาท่านไม่รู้ปัญหาแล้วครับแต่ผมนี่เห็น ช่วงปิดสภาโควิด สิบเก้า ผมลงพื้นที่เกือบทุกวัน เห็นสภาพความยากแค้นคนตกงานมากขึ้นทุกวัน แต่นายกไม่เห็นแล้วทำอย่างนี้ออกมาได้ยังไง ผมไม่ยอมหรอกครับ ผมเรียนขอกราบเรียนไปยังท่านนายกรัฐมนตรีไปแก้ไขซะ ยังพอมีเวลาไปออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมแก้ไขก็ได้ แต่แค่นี้คือการทำลาย เอส เอ็ม อี ขนาดใหญ่ทำลายพ่อแม่พี่น้องของผมอีกไม่น้อยกว่ายี่สิบเก้าล้านคน ครับ ผมก็ขอให้ รัฐบาลได้โปรดกลับไปทบทวนเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ
ท่านรัฐมนตรีขอชี้แจง ขอเชิญนะครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุติไกรฤกษ์ ในฐานะตัวแทนรัฐบาล อยากจะกราบเรียนว่าข้อมูลของท่านธีรชัย